อัลบั้มที่เราโกติเอาไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานน่ะหวงนักหวงหนา
อะไร
อัลบั้มนั้นน่ะ
อยู่ในรถหนูยังอยู่ในรถหนูอยู่เลยนะครับผม
ครอบครัวดนตรีอ่ะ อยู่ในรถจริงเหรอแล้วอยู่ที่นี่ของใคร
ของน้องไบร์ทหรือเปล่า
อ๋อของน้องไบร์ทป่ะ
อัลบั้มที่เป็นดอกไม้ป่ะ
อ่า
อยู่ในรถยังอยู่ในรถ
อ๋ออยู่ในรถแล้วนะฮะ
นะครับเมื่อวานนี้นะครับมาตั้งโต๊ะขายอัลบั้มนะครับประกอบ ละครของช่องสามนะครับผมก็ต้องบอกกันว่าโอ้โหรอบเขาเรียก presale ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก่อนที่วางแผงจริงนะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะครับเมื่อวานแฟนมาร์กี้ก็มาต่อแถวให้กำลังใจกันเพียบเลย นักข่าวก็เลยถามบอกว่าแหมเห็นซิงเกิลแรกในชีวิตอย่างนี้นะมีโอกาสที่จะเป็นแบบจริงๆจังๆบ้างไหมมีอัลบั้มเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่าคือต้องใช้เวลาฝึกฝนนะครับผมไม่ใช่เรื่องง่ายๆ
ฟังดูไหม
โคอีกนานครับ
คือคนได้ดูทั้งทาง เอ็ม วี ด้วย แล้วก็มีคนที่แบบเปิดตามคลื่นวิทยุค่ะ ก็ feedback ดีมากแฟนคลับชอบแล้ว
จริงๆแล้วกี้ชอบในเรื่องร้องเพลงไหมคะ
คือหนูมันเป็นงานที่เราไม่ถนัดไง เพราะว่าเรา เวลาเราไม่ได้ทำ มันเหมือนเริ่มใหม่อย่างนี้ดีกว่าเหมือนเหมือนเป็นเด็กอนุบาล เริ่มใหม่ก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
นั่นแหละฮะ
นั่นแหละฮะ
อ้าวเมื่อวานนี้คึกคักเลยนะครับมากกี้
คึกคักครับผมแต่ว่าที่คึกคักไม่แพ้กันครับ
คือ
ที่สตูโพลิพัทนะครับรายการ